I love you just the same.
อันยองทุกคน สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมเองสีในครับที่เคยครับผมก็วันนี้เรามาอยู่ในทางด้านของ Discord ของตัว map Anime Defender ครับผม ปรบมือหน่อยเร็ว ก็ในวันนี้ครับผมเราจะมาทำการดูทางด้านของ Sneak Peek นะผมสำหรับเอ่อเป็นทางด้านของ สปอยอัปเดตสามแล้วที่จะมีการเพิ่มเข้ามาอะไรเร็วๆนี้เดี๋ยวผมมาดูกันว่าใน Sneak Peek เนี่ยจะมีอะไรกันมาบ้างแล้วก็ดูเนี่ยก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเลยนะผมอยู่ตรงหน้าผมวันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเป็นสปอยตัว Secret ใหม่เดี๋ยวผมชื่อว่าเอ่อ Shadow Dragon หรือมังกรเงาเดี๋ยวผมมาดูกันว่าจะเก่งหรือเปล่าจะเป็นตัวอะไรยังไงนะครับผมนะ รู้สึกว่าเท่าที่หาข้อมูลมาในผมสำหรับตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าตามพี่หลังหลายๆคนก็บอกว่าจะเป็นทางด้านของไคจูหมายเลขแปดนะผมหรือที่เรารู้จักกันอีกชื่อหนึ่งก็คือเอ่อฮิบิโดะคาฟกานะครับผม ตะลุงวัยสามสิบกว่าของเราเดี๋ยวผมหรือเปล่าถ้าจะไม่ผิดนะผมนะ ก็เป็นตัว secret นะครับ เปิดมาตีไหลฮิตและตีฟูด้วยนะครับผมตีเร็วด้วยนะ เออเดี๋ยวแค่เลเวลหนึ่งนะครับผมในตอนนี้ ก็ออร่าค่อนข้างเท่นะผมแล้วก็มีเป็นเหมือนเขาเรียกเป็นอะไรเป็นคิตตันข้างหลังปะ เอฟเฟกต์ถือว่าค่อนข้างสวยนะครับผมนะเปิดมาวงกว้างตีไหลฮิตด้วยเดี๋ยวผม ถ้าต่อไปเป็นทางตรงเดี๋ยวผมเป็นการสอยบัตรไปรัวๆผมน่าจะเป็นปืน Gatling ตีไหลฮิตอีกเหมือนเดิมนะครับผมนะ แต่แค่เปิดมาตีเอะเขาเรียกว่าตีครอบวงแล้วก็เก่งมากแล้วนะครับ อ่ะไปก็ยังเป็นรัวหมัดอยู่นะครับผมนะ เดี๋ยวเขาไหลไปเรื่อยๆเลยกันนะครับ ต่อมาผมตีเป็นกลวยอ่า ตีเป็นกลวยเป็นหมัดเดียวนะครับผมนะเพิ่มสีม่วงเข้ามาป่ะสีชมพูสีม่วงเข้ามานิดหน่อยนะครับ แต่ดูมุมมองครั้งแรกผมเห็นครั้งแรกผมนึกว่าเวดิโก้เหมือนกันนี่ผม ตัวนี้เหมือนเวดิโก้เลยนะผม เป็นการต่อยไป จะเปลี่ยนท่าหรือเปล่านะครับผม เหมือนจะมีท่าใหม่ท่านผู้ชม เอาไปแล้วยังไง เหมือนจะเป็นวง circle นะผมท่านที่เห็นเมื่อกี้นี้ผมก็เป็นการแต่ว่าอะไรหมุนตัวที่ราคาไปนะครับ ขออีกรอบหนึ่งได้ไหม โอเคจัดไป นะครับผม มีอีกหรือเปล่าถ้าคุณหมดได้ยัง โอ้ยต่อไปก็เป็นแบบทางตรงใหญ่นะครับผมนะ ทำอะไร ว้าว มันจะเป็นคลื่นไปดีท่านผู้ชม เหมือนผสมสีม่วงๆด้วยสีม่วงชมพูด้วยเท่นะสวยด้วยนะครับผม มีอีกไหมเอ่ย ยังไม่แน่ใจเลยว่าตัวนี้มัน อีโวแล้วหรือยังเดี๋ยวผมเอ้ยแต่น่าจะ อีโวแล้วเพราะเห็นดาวอยู่ข้างบนในผม เอาตัวไปมือสองครับ เหมือนจะเป็นตีฟูนะผมเหมือนมี skill กดด้วย ผมคำรามเหมือนท่าแรกเลยนะผมโอ้ยเร็วกว่าบาทลงมาด้วยนะชม แม่งหลายฮิตมากเลยนะฮะ แต่ว่ายังไงมันก็เก่งแน่นอนเลยผมเชื่อว่าผมว่าน่าจะมีการตีแอร์ด้วยว่ะเท่าที่ดูนะผมนะ แต่ว่าสุดยอดมากเลยนะ หมดได้ยัง ก็เผื่อเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าจะติด meta พอสมควรนะครับผมนะว่า ว่ายังไงก็ต้องได้เปิดว่ะจริงๆ หรือเปล่าเดี๋ยวผมเอาว่าอยากเปิดใครอยากให้ผมเปิดก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมไปว่ากันเนาะ ต่อไปก็ผมจะเป็นแบบว่าเออเขาบอกว่าเป็นจะมีสิบ unit ใหม่นะผมที่ถูกเพิ่มเข้ามาในอัปเดตหน้า เฮียเดี๋ยวมันเยอะมากเลยนะครับผมสำหรับสิบ unit ซึ่งไม่รู้ว่ารวมตัวดีด้วยไหมนะผมถ้าเกิดไม่รวมเนี่ยคือปาไปสิบเอ็ดแล้วนะแต่คิดว่าจะรวมแล้วนะครับผมอีกเก้าตัวยังไม่รู้เป็นตัวอะไรนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นแบบว่ามีการ summon ตัวละครนะครับผมเป็นเหมือนทหาร ทหารที่แบบว่าถือปืนโบก โบกปืนไปโบกตึกอะไร ถือปืนไปโบกตึกเออเดี๋ยวผมเป็นการยิงระยะไกลด้วยนะท่านผู้ชมเออ แล้วก็ต่อมาถ้าผมจะเป็นการแบบว่า เหมือนจะเป็น buff นะผมนะเป็น buff อะไรสักอย่างเนาะแบบว่าลด cooldown เพิ่มระยะเพิ่มคีหรือผมไม่แน่ใจว่าเป็นตัวละครหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นด่าน ด่านที่บวกอะไรพวกนี้ก็ได้นะผมเอาเป็นว่าเราต้องมารอดูกันในอัปเดตหน้าดีกว่านะผมอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเป็น spoil ด่านเนาะ เป็นเหมือนทางเข้าหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวผมภาพภาพแตกหน่อยขออภัยด้วยนะครับเครื่องใหญ่จริงผมแล้วก็มีแบบว่ากระจกลอยข้างบนด้วยช่วงเห็นไหม เป็นเหมือนทางเข้าเป็นเหมือนทางเดินพระราชวังไปสักอย่างนะผม ถือว่าออกแบบมาค่อนข้างดีนะครับ แบบค่อนข้างดีค่อนข้างสวยเนาะ ต่อมานะผมทางเข้าด่านรู้สึกว่าจะชื่อว่าเออ How ไหม How of Memory ไม่ใช่ Memory Mirror นะครับผมนะกระจกอะไรสักอย่างรู้สึกว่าจะมีตัวละครด้วยเดี๋ยวผมขออนุญาตเอ่อสลับไปตรงรูปภาพไปอีกนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาซูมดูกันว่ามีตัวอะไรกันบ้างเดิมนะเท่าที่เห็นหลักๆก็จะเป็นแบบว่าอันนี้ถ้าที่เห็นภาพค่อนข้างแตกหน่อยต้องขอไปด้วยจริงนะผมเอาที่ผมเห็นได้รู้สึกตัวทั้งหมดเป็นตัวใช้ดีหมดเลยนะครับผมนะเอามาเริ่มตัวแรกเดี๋ยวผมจะเป็น Demon King Demon King Park ป่ะ อะไรสักอย่างนะว่ามีเหมือนจะมีปีกสีขาวด้วยใช่ไหม เป็นปีกสีขาวแล้วก็มีผมนะครับแล้วก็มีเป็นมือดำๆป่ะแขนดำนะผมอีกตัวนึงก็จะเป็น เหมือนเขียนว่า Legion Legion เวป่ะ เวจิแลนป่ะ อะไรสักอย่างเนี่ยผมมีลงท้ายคำว่าแม็กด้วยนะ แม็กไชดี้นะครับผมเป็นเหมือนตัวที่มีผ้าคลุมด้วยนะครับผมนะสีฟ้าผมดำถือว่าค่อนข้างสวยนะดูหลังอันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรเป็น เอ่อตัว secret เดี๋ยวผมเป็นตัว secret เขาเรียกว่าเป็นอะไรเอ่อฮิมิโนคาฟก้าเดี๋ยวผมไคจูหมายเลขแปดของเราเป็น shiny นะเออเป็นตัวสีแดงแดงดำแล้วก็แบบว่ามีออร่าเขียวๆด้วยนะผมเหมือนอันนี้เลยทุกผู้ชมเหมือนพระเอกอะเหมือนมังกรแดงในเรื่อง School ดี เอ็กซ์ ดี เลยนะผมนะอาจจะเป็นยังไงก็ได้หรือ จะเป็นยังไงก็ต้องรอดูทีนึงเดี๋ยวผมต่อมาก็จะเป็นเอ่อดิเจียนกัปตันแต่ผม เป็นใครไม่รู้น่าจะเป็นตัวละครผู้หญิงปะ ใช่ไหมชมแต่หลังคือมีผ้าคลุมเลยนะไอ้สองตัวนี้มีแล้วมีผ้าคลุมเหมือนกันเลยนะ เออเดี๋ยวต้องมารอดูนะผมส่วนตัวสุดท้ายก็ผมชื่อว่าอะไรอะเหมือนจะว่า ลีเจียนเหมือนกันปะ ลีเจียนอะไรสักอย่างเนี่ยผมผมดูไม่ออกจริงๆก็เป็นตัวที่มันถือดาบด้วยชมเออ ดาบเป็นเท่นะเป็นชุดสีขาวๆด้วยต้องรอดูกันว่าจะเป็นตัวอะไรยังไงเนาะเอาว่าดูแค่นี้ก็พอนะผมใครคิดยังไงก็มาคอมเมนต์บอกก็ได้นะว่าตัวอะไรมันเป็นตัวอะไรเนาะแต่เราเห็นในตอนนี้ก็คือเห็นแต่หลังอย่างเดียวนะครับผมนะต่อมาผมจะเป็นการ spoil ตัวละครเล็กๆน้อยๆเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดทางด้านของ ก็เรียกว่าทวิตเตอร์นะครับผมที่เขา spoil มา ดู เหมือนจะเป็นตัวมีปีกด้วยเดี๋ยวผมเหมือนเขาเรียกว่าเป็นอะไรไอซีโร่ป่ะ ซีโร่ไหมตัวละครผู้หญิงอะที่ที่เป็นผมสีชมพูผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกันเดี๋ยวผม ขออนุญาตต้องขอไปด้วยนะครับผมเหมือนจะมีเป็น ทางด้านของอะไรอะ เหมือนจะตีป่ะ เหมือนจะตีมอนแล้วดูดไปป่ะ ดูดเงินเหรอไม่มันไม่ได้ตีผู้ชม เป็นตัวฟาร์มตังใหม่ที่ไม่รู้ว่าใช้งานยังไง นะครับ ต้องรอดู skill กดว่ะ โอ้ skill กดแล้วมันดูดตัง โอ้เป็นอย่างนี้นี่เอง โอ้เป็นตัวตังนี่ตัวนึงที่ถือว่าค่อนข้างแปลกนะเอออารมณ์เหมือนโจรลักขโมยมากกว่านะเป็นคนเดียวดูดพลังชีวิตนั่นเป็นตังอะไรประมาณนี้นะผมซึ่ง ยังไม่รู้ว่ามันจะใช้งานได้ดีเท่าที่ควรไหมหลักๆก็คือ เออมันต้องมีตัวละครที่มันโผล่มาข้างหลังใช่ไหมผมพูดถูกไหมทุกผู้ชมเออถ้าเกิดว่าตัวละครมันไม่โผล่มาก็คือมันก็ไม่ได้ตังค์ ผมพูดถูกไหมเออ ก็ต้องดูกันนะว่าจะมีการแบบว่าปรับไม่มาเป็นยังไงเนาะ หลักๆก็จะเป็นตัวทางนอกนั้นก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับผมสำหรับในสปอย Sneak Peek ในวันนี้นะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ Sneak Peek ในวันนี้เนี่ยนะว่ามีหลายๆอย่างที่น่าสนใจมากเลยโดยเฉพาะเรียกว่าเป็นทางด้านของตัว Secret นะครับผมตัว Secret แล้วก็ตัวยิบย่อยที่เห็นแต่แผ่นหลังเล็กๆน้อยๆพวกนี้นะครับนะอันว่ามีความคิดยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผม สำหรับในวันนี้ครับผมน่าจะมีเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากันดีกว่า Good night ฝันดีครับผม บ๊ายบาย let's go.